ดิฉันอาจารย์รช 9, ัชก้าลิมลิขิตอักษรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดกะเหล็กและตนากรัตอนุสรจังหวัดเพชรบุรีค่ะสอนภาษาไทยมาแล้ว12ปีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้พจนานุกรมคำว่าหนังสือพจนานุกรมก็คือหนังสือที่มีคำเยอะไหมเยอะมีตั้งแต่คาไหนถึงคาไหนเลย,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 ยอ่านะคะ ในการจัดกิจกรรม lin, การเรียนการสอนภาษาไทยนะคะพอเราสอนเนื้อหาไปเรื่อยๆเนี่ยจะพบว่าเด็กเขาเริ่มเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายเพราะว่าเนื้อหาภ <IT IC AL> าษาไทยเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ต้องท่องจำวิธีการหนึ่งที่ครูค้นพบก็คือเด็กเขาชอบการฟังเรื่องฟังเรื่องที่ครูเล่าพอได้ฟังแล้วเนี่ยเด็กเขาก็จะเกิดจินตนาการตามคิดตามเรื่องที่เล่าอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เด็กชอบในการจัดกิจกรรมการเรียนภาษาไทยก็คือการเล่นเกมค่ะ ตัวลื้อตัวลือ,วลอเวลาเปิดเราจะต้องหาที่ตัวหลังพยัญชนะอรอเงเดี๋ยวเราจะแข่งเปิดพะจะนานุกรมกันแบ่งยังไงแบ่งเป็นสองทีมอ่าแบ่งชายหญิงดีกว่านะคะชายเป็นหญิงเป็นเอ่าหญิงเป็นเอสคำแรกนะคะคำว่าระหองระแหงใจกันด้วยเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยหน้า1น9่งาค่ะคำว่ามักคูเทศ อ้าวเจอแล้วนะคะโหยไวมากเลยนะคะหน้า100 1า85แปลว่าปานตอบเลยลูกผู้นำทางผู้ชี้ทางผู้นำเที่ยวค่ะพอเราเอาเกมเข้าไปในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วนะคะเด็กเขาจะรู้สึกสนุกตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะคะพอเด็กเขามีอารมณ์ความรู้สึกสนุกกับการเรียนการสอนที่เราจัดเตรียมให้แล้วเนี่ยเด็กเขาก็จะมีสมาธิมีความตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะตรงนั้นเนี่ยก็จะส่งผล ให้กระบวนการการเรียนรู้ทางด้านการคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์ของนักเรียนเนี่ยเชื่อมโยงแล้วก็ไปยุ์ไปสู่วิชาที่เราสอนทําให้เด็กเนี่ยรักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปสัวค่ะกอไก่กอไก่มีค่ะมีเยอะด้วยนะคะเทคนิคการเรียนการสอนงครูแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่เราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่จะให้เด็กเกิดความสนใจได้เทคนิคที่ ครูเปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วมเด็กจะมีความกล้าแล้วพอถ้ากล้าเนี่ยสอนให้เด็กมีความกล้าที่จะโต้อตอบกับครูเด็กก็จะรู้จักการคิดวิเคราะห์หาคําต่างๆมาใช้หาเหตุผลมาใช้ในการตอบปัญหาของครูได้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะคาบหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ60นาทีซึ่งเราจะนําเข้าสู่บทเรียนเนี่ยประมาณ5นาที เราก็สามารถจะนําเกมเข้ามาใช้ในส่วนนี้ได้หรือหลังจากที่เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไปประมาณสัก30นาทีนะคะเราก็สามารถใช้เกมมาทบทวนความรู้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก10นาทีค่ะหลังจากที่เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไปแล้วทวนหน่อยมาตราตัวสะกดมีกีแม่แแม่แปดแม,แดแม่มีแม่อะไรบ้างคะแม่กกแม่กดแม่กบ นะคะแม่อะไรคะแม่เกยคำที่คุณครูบอกเป็นมาตาตัวสะกดอยู่ในแม่ใดแม่กกแม่กดแม่กบแม่กงแม่กลนแม่กลมแม่เกยหรือแม่เกลหรือแม่กอกาเห็นไหมคะพร้อมยังคำว่าทุจริตอ่ะสุกัญญาค่ะแม่กดค่ะคำว่า จะเรียนบทเรียนใหม่เรื่องคำราชาศัพท์นะคะนักเรียนได้เรียนไปบ้างหรือยังในชั้นป .4 คดาวคำว่าศัพท์นะคะก็คือคำที่มีความหมายที่จะต้องตีความจะต้องแปลความเป็นคำที่ยากกว่าเดิมในชั้นป .5 เนี่ยมีคำราชาศัพท์ที่เราจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย4หมวดนะคะหมวดแรกเลยก็คือคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะหมวดคำกริยานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำราชาศัพท์หนึ่งคำในกระดาษแล้วก็ให้พวกเธอถามว่าคำราชาศัพท์ในกระดาษนี้คือคำว่าอะไรเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมคะโอเคไหมคะอะเริ่มค่ะเป็นอะไรวะข่ายนอกใช่หรือไม่อ่าอย่างเงี้ยเป็นคำถามที่ฉลาดมากลูกอยู่บนใบหน้าใช่หรือไม่คุณครูขอตอบว่าใช่ค่ะก่อนเรียนเรื่องคำราชาศัพท์นะคะคุณครูก็จะมีการทดสอบก่อนเรียนโดยใช้เกมเข้ามาทดสอบ ตรงนั้น,นจะทําให้ทราบว่าเด็กมีพื้นฐานความรู้เดิมเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ค่อนข้างน้อยพอครูให้ใบความรู้นะคะคเกี่ยวกับคําราชาศัพท์ต่างๆะะนคให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะคนักเรียนเาก็จะมีการท่องจําในระดับต้นก่อนนะคะคแต่ตรงส่วนนี้ก็จะขาดในเรื่องของการเข้าใจในการนําไปใช้ค่ใครตอบได้ตอบได้เยอะเพราะฉะนั้นคนที่ยกมือตอบพร้อมกันคําว่าทาการท้า ในฐานะครูนะคะเราก็ต้องมาหาวิธีแก้ปัญหาให้กับเด็กนะคะเ,เราก็คิดว่าเราน่าจะพานักเรียนเนี่ยไปทัศนศึกษาไปศึกษาจากสถานที่จริงกันเลยไปเรียนรู้ของจริงกันเลยค่ะ เราจะไปดูจุดต่างๆที่สําคัญของพระนครคีรีแล้วก็เราก็เรียนรู้เรื่องราชาศัพท์กันไปด้วยนะคะในวันนี้การที่โรงเรียนเห็นความสําสคัญของอตัวโบราณสถานให้เด็กได้เข้ามาเรียนรู้ให้เด็กได้มาใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ต่างๆนอกห้องเรียนเนี่ยมันก็จะทําให้เด็กเกิดการตื่นตัวเกิดาการเรียนรู้โดยธรรมชาติคือไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวค่ะใช้สถานที่จริงในการนำเสนอข้อมูล ให้สถานที่ในการจัดกิจกรรมมันจะทําให้เด็กเขามีความกระเตอรลล้นอยากรู้แล้วก็อยากอยากจะได้สิ่งใหม่ๆเข้าไปในการเรียนรู้มากกว่าค่ะคิดว่าในการที่ใช้พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้สําหรับชุมชนหรือว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะคะพระองค์ท่านทรงสเสด็จออกผนวดแล้วพบว่าทาเลท,ที่ตั้งของเขาสมนหรือเรียกกันว่าเขาสมนก็คือยอดเขา่าลูกนี้นะคะที่มี3ยอดด้วยกัน อ,อ kids, s <S ๋อพอหนดไปว่าอะไรลูกใครรู้บ้างก็เป็นความโชคดีของนักเรียนในจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะที่มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถนํานักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้จากสถานที่จริงได้เลยนะคะสมมุติว่าเด็กเขาสงสัยว่าพระฉายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงจะเหมือนกับกระจกที่เขาส่องทุกวันไหมนะคะพอเขาได้ไปดูที่เขาวังเขาก็จะเห็นพระฉายของรัชกาลที่สี่นะคะ อ๋อหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จดจําแบบประทับอยู่ในใจของเขาคะ่ะในการเรียนรู้ของเด็กๆวันนี้นะคะที่ดูจากสีหน้าแล้วแววตาแล้วก็ดูพฤติกรรมหลายๆอย่างคิดว่าน้องๆเขามีความสุขและน้องๆเขาคงได้อะไรกลับไปมากกว่าที่เขาได้เรียนในห้องเรียนอย่างน้อยๆหลายสิ่งหลายอย่างที่บางครั้งเขาเรียนในห้องเรียนเขาไม่เห็นของจริงเนี่ยเขาก็จะนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเกิดเขามาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนึกภาพบอกว่าเอออย่างกระโถนอย่างเงี้ยคะ่ะ บ้านเราเรียกกระโถนแต่ว่าในวังเขาเรียกพระบังโคนอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะได้สับไปว่าเออนี่เรียกอย่างนี้นะเขาก็ได้เห็นของจริงไปด้วยดีกว่าที่เขาไปนึกภาพเองหรือว่าจินตนาการเองหรือว่าดูรูปในหนังสือะคะ่ะมันก็จะไม่ทําให้เด็กเขาก่อเกิดจินตนาการอันนี้เขาเห็นเขาก็ยังคิดอะไรต่อไปได้อีกค่ะอย่างวัน,นที่มาเราจะได้คําราชาศัพท์เช่น คำว่าบวณพระโอษหรือไม่ก็คำว่าพระราชวังก็คือบ้านหรือวังนะคะมันเป็นแบบว่าเป็นประสบการณ์ของเราอะไรอย่างนี้ครับเราจะได้เรียนรู้คําราชาศัพท์นอกสถานที่มันจะทําให้เราจําได้ง่ายขึ้นมากกว่าอยู่ในห้องเรียนครับได้รู้คําราชาศัพท์ที่นี่แล้วสามารถนําไปแต่งนิทานได้ผมก็เอาความรู้ของผมมาแล้วก็เอาความรู้ของเพื่อนมาผสมผสานกันเป็นนิทานหนึ่งเรื่องครับ ต้องมาสร้างเป็นนิทานเพ่จะต้องสอดแทรกครําราชาศัพท์อยู่ด้วยนะคะจะเห็นว่าเด็กเนี่ยนะคะเขาจะเอาประสบการณ์เดิมของเขาเนี่ยมาคิดสร้างสารรค์เป็นผลงานนะคะเ<ม>ช่น<ม>ขเขาเคยดูลิเกแล้วลิเกพูดคําราชาศัพท์ต่างๆนะคะเขาก็จะดึงคําต่างๆเหล่านี้มาคิดเป็นบทพูดในนิทานนะคะแล้วก็เอามาเขียนในเชิงสร้างสารรค์ของเขาะคะ่ะจะเห็นได้ว่านะคะคําราชาศัพท์ต่างๆที่เด็กๆนํามาแต่งเป็นประโยคและสร้างเป็นนิทานนะคะ เกิดจากประสบการณ์แล้วก็เกิดจากการระดมสมองความคิดต่างๆของเด็กช่วยกันคิดนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยไปเห็นอะไรมานะคะแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงค่ะรายการสองจอเจ้าเรื่องเมืองเพชรเป็นรายการดีๆมีสาระทางช่องเคเบิลแกนเหล็กก่อนอื่นขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับสองพิธีกรอารมณ์ดีคุณมัมมัมกับคุณพลล่าได้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อมัมมัมครับ ่่่อนอนหูชืคะต่อไปเธอรับโะครในท <Young> ้<ผ>องเรื่องแม่หาปลาลิเกได้<ใ>นะ<ป>ตาดนี้นตลาดมหาชัยไทยแลนด์แดนสยามมีแม่ค้าขายปาลาอยู่ในตลาดแม่ค้าคนนี้ชอบดูลิเกมากจึงชอบพูดคำราชาศัพท์เป็นชีวิตจิตใจตามพวกลิเกคุณพีดด่คะ่ะคุณพีดด่คะ่ะวันนี้หนูอยากกินปลาจังเลยค่ะมีโอเมกา้าปา จะนั่นไงแม่ค้าคนนอกนกำลังขายปลาอ,อยู่เลยครูเขาจะให้ไปจดคำรายสทรมาแล้วก็มาร่วมกันแต่งเรื่องรู้สึกกับว่าสนุกแล้วก็เหมือนได้จำได้มากขึ้นเอ๊นะน้าหน้าไม่ค้าเปนอะไรมาจ๊ะ <c oughs> ก็เมื่อคืนสิไมคะปุกกี้ไปทอดพระแนลิเกชัยยาที่มาแสดงหน้าเขา มือของอาจารย์เลสก้าเนี่ยที่ที่เด็กเรียนเนี่ยเอาลิเกมาเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทําให้เด็กเนี่ยเหมือนกับเขาเขาเห็นโดยตรงแล้วก็ไอ้คำพูดเหล่านั้นอะเอาพระบาทฟาดพระเกศน้ําพระเน่จริงหลังไหลแล้วเนี่ยมันกลายเป็นแบบขาด้วยจําด้วยเด็กแทนที่จะไปนั่งท่องจําอย่างเงี้ยเขาก็จะนึกถึงเรื่องเวลาทําข้อสอบสมมติน,นะฮะเวลาทำข้อสอบปุ๊บเขาจะนึกเออวันนั้นคนมือน,นี้พูดแบบนี้เออเขาจะนึกถึงถึงประสบการณ์เดิมที่เขาเคยได้เห็นมัน มันสร้างความรู้สึกประทับใจให้กับเขามีผลกับการเรียนรู้ด้วยเหมือนกันเขาจะได้รับความรู้ด้วยความเต็มใจด้วยความรู้สึกมีความสุขสนุกสนานแล้วก็จดจําประสบการณ์นี้ไปเหมือนที่คุณครูยังจดจําประสบการณ์ที่คุณครูเขาเล่าอยู่เลยให้นักเรียนเขียนคําราชาศัพท์ที่ฟังจากเรื่องเมื่อสักครู่นี้ให้มากที่สุดพร้อมความหมายค่ะเริ่มค่ะสองนาทีนะคะทารอกันนะคะจริงๆแล้วชีวิตครูเนี่ยนะคะ การได้อยู่กับเด็กเนี่ยมีความสุขที่สุดเลยค่ะเพราะเราได้เห็นเขาสนุกได้เห็นเขามีความสุขในการเรียนรู้ไปพร้อมกับเรานะคะเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนแล้วเขาเกิดความเข้าใจเวลาเข้าไปในห้องนะคะเห็นเขายิ้มเห็นเขารอเรานะคะเขาจะร้องเย้ค yeah, ุณลาชก้าวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีค่าค่ะมันมันเป็นผลตอบแทนที่มีค่าที่สุดเลยค่ะ